สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พี่หมอจะทำในหัวข้อ ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ จะ move on หรือว่าจะรอดีนะคะ แล้วก็พี่หมอต้องบอกก่อนนะคะ อันนี้มันเป็นพลังงานแรนดอมนะคะ อาจมีตรงตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็ให้ไพ่ช่วยไกด์ไลน์ช่วยนำทางไปก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆนะคะ ก็น้อมรับไปแล้วถ้ามีอะไรไม่ดีก็ให้ไพ่ช่วยไกด์แล้วก็คอยระวังนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้มันผ่อนหนักเป็นเบาดีกว่านะ พี่หมอไม่ได้สอนให้งมงายนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆนะคะ จนกว่าจะเป็นดวงส่วนตัวของคุณนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นพลังงานบวกๆให้กับทุกคนนะคะ วันนี้จะใช้น้องหนูนะคะไพ่น้องของน้องหนูน่ารักมากเลย เรามาดูกันสิคะว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อะไรมันจะดีกว่ากัน อืม Knight of Wands นะคะ ใบแรก <laughs> น้องน่ารักอะ <laughs> แล้วก็ Ten of Wands นะคะ อืม The Happy Sunshine น่ารักอ่ะ <laughs> อ่า The Death อ๋อ ไม่ใช่ The Devil ค่ะ ขอโทษ พี่หมอเนี่ยนะ The Fool ค่ะ อืม Eight of Swords นะคะน้องน่ารักอะพี่หมอชอบ เพิ่งได้น้องมาใหม่ อืม พี่หมอจะบอกอย่างนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ในหัวข้อจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ก็คือไพ่บอกว่าให้ลองถามใจตัวเองดูสิคะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยนะคะ มันเหนื่อยไหม มันรู้สึกล้า รู้สึกเหน็ดเหนื่อย รู้สึกแบบเหมือนไม่ค่อยสบายตัวสบายใจสักเท่าไหร่ไหม หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้แล้วในความสัมพันธ์นะนะคะ อืม เพราะเหมือนไพ่บอกว่าเหมือนคุณน่ะน่าจะหลงเขามากกว่า หรือว่า มีความที่แบบว่าไม่สามารถเอาเขาออกจากหัว ไม่สามารถเอาเขาออกจากใจได้นะคะทำไมไม่ลองปล่อยไพ่บอกว่าทำไมไม่ลองปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ แล้วก็เหมือนมาเริ่มต้นใหม่ไปทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำออกไปผจญโลกกว้างเปิดตัวเองให้เจออะไรที่มันใหม่ๆ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ แล้วยังไงอีกคะ Three of Pentacles นะ อืม Seven of Cups นะคะ และ Knight of Swords นะคะ อืม Six of Cups นะคะ Ace of Swords ค่ะ และ Strength นะคะ อืม พี่หมอจะบอกอย่างนี้ค่ะ ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย เหมือนไพ่จะบอกว่าคุณเอง จริงๆคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถ มีความโดดเด่นเฉพาะตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีกิจกรรม มีภาระ มีหน้าที่ หรือมีโครงการโปรเจกต์อะไรที่ต้องทำหลายๆอย่างเลยนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอย่าหยุดที่จะฝัน หรืออย่าหยุดที่จะคิดนะคะ แล้วก็ให้คุณเด็ดขาด ให้คุณมีความเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง มีความที่แบบควบคุม control ตัวเองให้ได้นะคะ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ในอดีต หรือความสัมพันธ์ของคนเก่านั่นเอง คนที่คุณกำลังนึกถึงเนี่ยแหละค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเด็ดเดี่ยว แล้วก็ให้คุณตัดสินใจให้เด็ดขาด แล้วก็มุ่งมั่นลุยมันเลยค่ะ ทำให้เต็มที่นะคะ กับหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามที่คุณใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันเอาไว้นะคะ หรือว่าตั้งใจจะทำให้มันประสบความสำเร็จให้ลุยเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยไพ่ก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างฉลาดนะคะ แล้วก็คุณก็จะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดและลงมือทำนะคะ อะไรดีๆรออยู่เยอะเลยอ่ะ พี่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีความโดดเด่นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ความสามารถของคุณให้ถูกที่ถูกทางนะคะ แล้วยังไงต่อคะ อืม สี่ถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ The World นะคะ ห้าไม้นะคะ และสามถ้วยนะคะ อืม สิบถ้วยนะคะ อ่ะ ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกว่า เอาจริงๆอ่ะ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วคุณเองก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนกันนะคะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วมันมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะเหมือนเป็นคนที่ทุ่มเทอยู่คนเดียว อีกฝ่ายไม่ได้ทุ่มเทหรือว่าที่จะแบบ คิดจะทำอะไรให้คุณบ้างนะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยแล้วคุณก็แบบ เหมือนสู้อยู่คนเดียวอะค่ะ มีความรู้สึกว่าแต่คุณเองอะบางทีคุณก็อยากจะ move on บางทีคุณก็อยากจะไปต่อ คุณค่อนข้างจะมีความสับสนในตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณตัดสินใจเด็ดขาดได้แล้ว แล้วก็ให้สิ้นสุดแล้วก็จบความสัมพันธ์นะคะ ให้คุณนะไปหาความสุขให้กับตัวเองนะ ไปสนุกกับเพื่อนๆ ไปมีชีวิต ไปมีชีวา แบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ใช้ชีวิตให้แฮปปี้มีความสุขนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าจริงๆอ่ะคุณก็มีโอกาสที่จะมีคนที่เป็นครอบครัวกับคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่จะมาสร้างครอบครัวในอนาคตกับคุณอยู่แล้วนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งนะคะ ก็หมายถึงว่า ให้คุณไปมีความสุขกับเพื่อนๆ ไปเฮฮาปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ ไปเที่ยว ไปออกนอกกรอบบ้าง ไป เจออะไรใหม่ๆบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างคุณอาจจะมีคนในครอบครัวนะคะ เป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นกำลังใจให้คุณอยู่แล้ว คุณมีครอบครัวที่น่ารัก มีเพื่อนที่ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำให้คุณไปทางนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าคุณเองรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็เหมือนเหนื่อยอยู่คนเดียว ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนคุณ ทำอยู่คนเดียว ดิ้นรนอยู่คนเดียว เดินหน้าอยู่คนเดียว เขาไม่ได้แบบทำอะไรเลยอ่ะ คุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ พี่หมอว่าไพ่มันชัดนะคะ Ace of Pentacles นะคะ อ่า Four of Swords นะคะ Three of Swords นะคะ Two of Swords นะคะ Two of Wands นะคะ คือเท่าที่เห็นเนี่ย เขาเองก็ทำให้คุณเสียใจนะคะ เจ็บปวดอยู่เหมือนกันไม่น้อยนะคะ แล้ว เหมือนเขาเองก็เคยมีการขอโอกาสกับคุณมาบ้างแล้วนะคะ หรืออาจจะมีการขอเคยขอโอกาสกับคุณนะคะ แต่ว่าพอเขามาขอโอกาสแล้วเขาก็เหมือนยังนิ่งอยู่ หรือไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์ให้มันชัดเจน มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความเจ็บปวดมากขึ้นนะคะ มากขึ้นจากเดิม จากเดิมที่รู้สึกแย่อยู่แล้ว พอกลับมาครั้งใหม่ เอ้าก็นิ่งอีก ไม่ทำอะไรอีก <coughs> ขอโทษค่ะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณทรมาน คุณเจ็บปวดเหลือเกิน แล้วก็หมอมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ ทำอะไรให้มันเด็ดขาดหรือมันชัดเจนนะเนาะ เขาก็แบบเหมือนเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ เหมือนก็ ก็เอาจริงๆเขาเองก็ไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์หรอก เขาเองก็ยังยึดความสัมพันธ์ ที่มันมีกับคุณไว้อะ แต่ไม่รู้จะกำไว้ทำไม เพราะว่าในเมื่อกำไว้ก็ไม่ได้ดูแลก็ไม่ได้ใส่ใจ ก็นิ่งก็เฉยก็ไม่ได้แบบ take take action อะไรนะคะ อืม Queen of Pentacles อืม The Empress นะคะ อืม The Emperor โอ้ย น่ารักอ่ะ <laughs> ชอบจังเลย ไพ่น่ารักอ่ะ พี่หมอชอบ สิบดาบนะคะ Ten of Swords อืม The Chariot นะคะ อืม Two of Cups นะคะ โอเค อ่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณอ่ะไปโฟกัสกับการ หาเงินเธอ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของคุณดีกว่านะคะ แล้วคุณน่ะก็จะมีโอกาสนะ มีความสุขในบั้นปลายของชีวิตนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยว่า ถ้าคุณเปลี่ยนจุดโฟกัสนะคะ หรือว่าทำตามคำแนะนำของไพ่นะ เห็นไหมคะว่าคุณจะเป็น The Empress เลยนะ คุณจะมีความสุข คุณจะมีทุกอย่าง แล้วคุณก็จะเจอเนื้อคู่ของคุณด้วย เห็นไหมคะ The Empress กับ The Emperor นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะมาทำให้คุณหายเจ็บปวดนะคะ ไม่มีความเสียใจ ไม่มีอะไร toxic กับคุณเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดน เป็นคนไกลคนต่างถิ่น แล้วก็มีความแตกต่างกับคุณค่อนข้างจะสูง แต่เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะ มีความพยายาม แต่ที่สำคัญนะคะ เขามาเป็นเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆดูแลความสัมพันธ์ของคุณไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกัน หรือว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยก็มีโอกาสจะได้พบเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะคะ นะ เพราะมันเป็นแรนดอมนะคะ พี่หมอก็จะอ่านทุกกรณีแหละที่เป็นไปได้นะจ๊ะ โอ้ยดีใจอ่ะน่ารักอ่ะ The Empress กับ The Emperor นะคะ แล้วก็มันมี Two of Cups มาด้วยอ่ะ เห็นไหมคะว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยเสมอเนาะ แต่คุณจะต้องดึงตัวเองออกมาจาก เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ความรักที่มัน toxic ให้ได้ก่อนนะคะ Four of Pentacles อืม Knight of Pentacles นะคะ อ่ะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะ อ่ะ ไพ่บอกว่านะ เลิก เลิกให้คุณอะ คุณยังห่วงความสัมพันธ์ คุณยังเก็บความสัมพันธ์อันนี้ไว้อยู่ เพราะว่าเอาจริงๆ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณทำอยู่คนเดียว หรือคุณเหนื่อย คุณหนัก คุณรู้สึก ไม่โอเค เจ็บปวด ไม่สบายใจ มีแต่ความทุกข์ความทรมาน แต่ว่า ตัวคุณเองอ่ะ ก็ยังไม่ปล่อยเขา ลึกๆแล้วคุณก็ยังต้องการเขา หรือว่ารอคอยให้เขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อเข้ามาขอโอกาสกับคุณ หรือว่าเข้ามาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ อืม Nine of Swords Four of Wands อืม พี่หมอมองว่าต่อให้คุณรอเขานะคะ คุณก็เครียดนะ คุณก็มีความเครียด ความกังวล ความวิตกเต็มไปหมด มันไม่ได้รู้สึกมีความสุขเลยนะคะ เพราะว่า เอาจริงๆคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ค่อนข้างจะแคร์อะไร หรือว่า ห่วงในความสัมพันธ์อะไรครั้งนี้มากมายนักอะนะคะ พี่หมอมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะมุ่งมั่นกับ เรื่องของตัวเขาเองมากกว่านะคะ เรื่องการทำงานก็ดี เรื่องการหาเงินก็ดี หรือชีวิตส่วนตัวของเขา เรื่องครอบครัวของเขาก็ดีนะคะ เอาให้หมดค่ะวันนี้ Knight of Swords Page of Pentacles อืม Knight of Cups อืม แล้วก็ Temperance นะคะ น่ารักอะ ชอบจัง โอ้ อืม โอเค ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะเปลี่ยนความคิดจริงๆแหละ เห็นไหมคะ ย้ำแล้วย้ำอีกว่าให้คุณเปลี่ยนความคิดนะคะ แล้วก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้เจออะไรใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำบอกว่ายิ่งคุณให้มากเท่าไหร่นะ คุณก็จะได้เจอแต่สิ่งดีๆกลับเข้ามานะคะ ให้คุณรู้จัก พอเวลาที่คุณมี คุณก็แบบต้องแบ่งปันนะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับอะไรกลับมา เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเรายิ่งให้เยอะเราก็ยิ่งได้เยอะอะค่ะ มันเป็นแบบนั้นนะคะไพ่แนะนำบอกว่าให้คุณทำทุกครั้งที่มีโอกาส แล้วก็ให้คุณน่ะเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานเงินทองทรัพย์สินนะคะ ชีวิตที่ดีคุณมีแน่นอนนะคะ แล้วก็รอคอยวันเวลาถ้าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จากหน้ามือเป็นหลังมือจาก ที่อยู่ใน toxic จากเหนื่อยๆแล้วทำตัวให้ happy มีความสุขไปหลั่นลาไปมีชีวิตที่มีความสุขได้ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างจะมีอนาคตที่ดีมีความสดใสนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แต่คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะก็สรุปได้ดังนี้นะคะว่า คำในคลิปนี้ถามว่าจะ move on หรือไปต่อดีคำตอบก็คือ move on นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่คุณยังรอคอยเขาอยู่เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ทำให้คุณเครียดทำให้คุณกังวล แล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อย คุณรู้สึกว่ามันแบกมันไว้คนเดียว คุณรู้สึกว่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคมันเยอะจังเลย แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณเองต่างหากที่เป็นคนที่เดินหน้าอยู่คนเดียว โดยที่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายที่จับมือแล้วก็เดินไปข้างๆกับคุณเลยนะคะ ถึงเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข เพราะเขาเองก็เป็นคนที่มองว่าถ้าค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวตรงที่เขาอาจจะ นึกถึงชีวิตส่วนตัวของเขามากกว่าที่จะนึกถึงคุณหรือว่าแคร์คุณนะคะเขาอาจจะห่วงเรื่องหน้าที่การงานมากกว่าความมั่นคงของเขามากกว่าแล้วก็ครอบครัวของเขามากกว่าที่จะ take care ดูแลความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่กับคุณนะคะไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองตัดสินใจให้เด็ดขาดเปิดโอกาสให้ตัวเองมีชีวิตที่ ใหม่ๆไปเจออะไรใหม่ๆนะคะให้คุณไปมีความสุขไปสนุกกับเพื่อนไปมีชีวิตที่ดีแล้วก็ หาอะไรใหม่ๆทำจริงๆนะคะให้คุณเปลี่ยนจุดโฟกัสจากเขาไปเป็นเรื่องการงานการเงินชีวิตที่ดีของตัวเองคือไพ่แนะนำจริงๆว่าให้คุณออกไปเที่ยวไปสนุกกับเพื่อนๆนะคะทำตัวให้มีความสุขแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาคุณจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นรักแท้กับคุณแน่นอนนะคะตามหน้าไพ่บอกไว้อย่างนี้เลยครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ที่น่ารักเข้ามาแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนหวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะยังไงพี่หมอเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงเชียร์ช่วยเหลือทุกคนอยู่นะคะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่อยากจะให้กำลังใจดีๆกับทุกคนนะคะ คนเรามันมีโอกาสผิดพลาดเจอคู่ที่ไม่ดีได้กันได้กันทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าเราไปเจอคนแรกปุ๊บแล้วจะสุขสมหวังภายในคนแรกคนเรามันต้องผ่านความเจ็บปวดผ่านความผิดหวังผ่านความเสียใจมันถึงจะได้เจอคู่ที่ดีคู่ที่รอเราอยู่ในบั้นปลายชีวิตอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้คุณน่ะตัดสินใจให้ได้ตัดสินใจให้เร็วว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ควรจะอยู่ต่อหรือควรจะ move on นะคะ อย่าเอาความรู้สึกไปทุ่มให้กับเขามากจนเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์แบบนั้นไม่ได้นะคะในเมื่อเขาไม่เห็นค่าของคุณ คุณก็ต้องเห็นค่าของตัวเองคุณต้องรักตัวเองให้เป็นและอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วชีวิตของคุณมันจะมีความสุขแล้วคุณจะดึงดูดคู่ชีวิตที่ดีกลับเข้ามาในชีวิตนะคะซึ่งเขาเป็นคู่แท้ของคุณจริงๆแล้วก็จะเข้ามาเป็นความรักที่เป็นรักที่ มีแต่เชิงบวกทั้งหมดเลยมันมีแต่ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแต่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ครบถ้วนแล้วนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนหวังว่าจะถูกใจทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก ลาไปก่อนค่ะ